บทที่สี่นักล่าหิมะแห่งยูเรเชีย The Snow Hunter of Eurasia ภูเขาแห่งน้ำแข็งลบ หกหมื่นห้าพัน ปีก่อน ที่ราบเชิงเขาโซกราต ลมเย็นเฉือนผิวราวใบมีดหิมะปกคลุมเทือกเขาสูงตระหง่านในแดนที่มนุษย์ยังไม่กล้าตั้งชื่อ ข้าวหอมมะลิสวมเสื้อคลุมขนสัตว์หนา ทับชุดภาคสนามสีขาวหม่นศรควอนตัมบนหลังเธอส่องแสงบางๆทะลุม่านหมอก ที เอช เอ สี่พัน เวอร์ชั่นหิมะยืนข้างกายดวงตาเรืองแสงสีม่วงอ่อนมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะตามร่องเกราะ ดี เอ็น เอ เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เสียงของหุ่นยนต์ก้องเบาๆ ความหนาของขนผิวหนังที่หนากว่าสีผิวที่ซีดลงการหายใจลึกขึ้นมนุษย์กำลังปรับตัวโดยไม่รู้ตัว ข้าวหอมมะลิพยักหน้าเธอสัมผัสถึงการเรียนรู้ผ่านความหนาว ถ้ำศิลปะน้ำแข็ง พวกเขาเข้าไปหลบลมในถ้ำหินริมผา บนผนังถ้ำมีภาพวาดดิบๆ กวางเรนเดียร์เสือเขี้ยวดาบและรูปร่างคล้ายแมมมอธ ในมุมหนึ่งเด็กหญิงตัวน้อยนั่งใช้ฐานวาดภาพใหม่ เธอไม่พูดแต่ตาเต็มไปด้วยแสงบางอย่าง นั่นไม่ใช่โฮโมเซเปียน ที เอช เอ สี่พัน กระซิบ เธอคือโฮโมเนอันเดอร์ทาเลนซิส ข้าวหอมมะลินั่งลงข้างเธอวาดเส้นศรควอนตัมขนาดเล็กใต้มุมภาพ ความฝันไม่เลือกสายพันธุ์ เธอพูดเบาๆ คืนแห่งพันธสัญญา พวกเขาพบกลุ่มนีแอนเดอร์ทัลล่าสัตว์ไม่ได้มาสามวันกำลังจะย้ายถิ่นฐาน ในคืนนั้นกลุ่มโฮโมซาเพียนที่ข้าวหอมมะลิติดตามมาเดินเข้ามาถึงรอบกองไฟทั้งสองเผ่าพันธุ์จ้องกันเงียบงัน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที เอช เอ สี่พัน เตือน หากร่วมมือมันจะกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ หากต่อสู้โลกจะสูญเสียบางสิ่งไปตลอดกาล แต่แทนที่จะสู้ ชายหนุ่มจากฝั่งเซเปียนค่อยๆวางหอกลงและยื่นเนื้อย่างแมมมอธให้หญิงนีแอนเดอร์ทัล พิธีรอบกองไฟ ทั้งสองกลุ่มแบ่งปันเสียงหัวเราะ เต้นรำรอบกองไฟกลางพายุหิมะ เด็กๆวาดภาพบนหินผู้ใหญ่ลับหอกและความใกล้ชิดก็เกิดขึ้น รหัสพันธุกรรมเปลี่ยนแล้ว ที เอช เอ สี่พัน บันทึก ดี เอ็น เอ จากทารกน้อยที่เกิดในกาลภายหลัง สายเลือดใหม่ของยูเรเชียกำลังเริ่มต้น คำพูดสุดท้ายในบท ข้าวหอมมะลิเหลือบมองฟ้ายามรุ่งสางเหนือธารน้ำแข็ง พวกเขาไม่เพียงแค่รอดพวกเขากำลังเริ่มฝัน ที เอช เอ สี่พัน ยืนข้างเธอสแกนเส้นทางข้างหน้า บนแผนที่แห่งเผ่าพันธุ์บันทึกใหม่ปรากฏ บทที่สี่สายเลือดใต้หิมะ จุดเริ่มต้นของมนุษย์ยูเรเชีย